สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ GS นะครับ มีงานติดตั้งไฟอีกแล้ว เที่ยวที่แล้วที่เราเห็นกันนะครับ ที่ผมติดไปที่ผมติดไปสองคันก็จะเป็น แอฟริกาทวินนะ Honda นะคันนี้เป็น BMW นะครับ นี่ เรารื้อหลอดไฟมาแล้วนี่ผมให้ดูก่อนโคมไฟพี่เขาซื้อมาเป็นแบบนี้ ข้อดีของโคมไฟแบบนี้คืออะไรรู้ไหม สวิตช์ไฟเนี่ย ไอสวิตช์ไอสวิตช์ตัวเนี้ยมันไม่ต้องเดินสายนะครับ มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรนะ wireless หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยละมั้งเนี่ยเขาจะมีขามาให้นะครับ เดี๋ยวเราจะติดกันตรงนี้ เขาจะอยู่ตรงนี้ ดีไม่ต้องเดินสายเข้าสวิตช์เลย สายที่เราต้องเดินเนี่ย เขาจะมีสายที่กล่อง เนี่ยครับกล่องไฟเขานะ โอ้ยเมื่อกี้ผมลองแล้วสว่างดี คู่นี้เราจะเดินไปที่โคมไฟ แล้วก็อันนี้ เข้าแบตเตอรี่นะ ส่วนไอ้สายสีฟ้าเส้นเนี้ยเข้าไฟ on นะครับ ไฟบิดกุญแจนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเราตัดไฟแล้วไฟมันจะไม่ดับนะ เดี๋ยวเราก็ต้องหาจุดที่เราจะเข้าไฟ on นะครับ มาเรามาดูรถก่อน อ่าผมถอดไว้หมดแล้วนะเบาะก็ถอดไปแล้ว อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ดันเผลอนั่งทับนะครับ มันก็เลยล็อก เพราะว่าเลื่อนรถเนี่ย ยังไงเราก็ต้องขึ้นไปนั่งบนเบาะนะครับ แล้วก็ถอยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรถเขาจะล้มนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดเบาะก่อนเขาบอกไขกุญแจ ไขซ้ายไขขวาอะไรเงี้ยเดี๋ยวหลุดนะ เดี๋ยวไปเอากุญแจรถกันเขามีรูไขอยู่ตรงนี้ ไขซ้ายนะครับ ไขซ้ายเบาะหน้า ไขขวาเบาะหลัง ไขขวาแล้วยกออกจะเป็นเบาะหลัง ไขซ้ายเป็นเบาะหน้า นี่ครับ แบตเตอรี่เขาบอกว่าอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะต้องรื้อออกมาดูก่อน เขาบอกว่าอยู่ในนี้ จริงๆด้วยเนี่ย เห็นเห็นขั้วแบตเลย ขั้วแบตอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย บวกขั้วบวกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดอันนี้ออกนะ เป็นประแจดาวนะครับ โอเค บวกลบเข้าตรงกล่องพอดี แล้วก็ น่าจะเป็นหัวแบบหัวเมนมันนะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องเดินสายเข้าตรงนี้ ผมจะถอดชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง น็อตเขา เขียน บี เอ็ม ทุกตัวเลยนะ อ๋อ ถอยออกนะ ง้างออกแล้วก็ถอยออก เห็นไหม นี่เป็นหมุด ง้างออกตรงๆไม่ได้นะ ตรงเนี้ยครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ผมจะคลายไว้ชิ้นหนึ่งแต่ผมจะไม่แกะนะ พี่เขาบอกว่าแกะแล้วมันชอบหลวม แล้วมันจะใส่คืนไม่เหมือนเดิม เขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปแกะมัน ลองคลายคลายออกมาดูหน่อยว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องร้อยสายเข้าตรงนี้ แล้วเราต้องหาที่เก็บกล่องด้วย โอเค น่าจะเข้าขึ้นจากตรงนี้ได้นะ กล่องเนี่ย น่าจะต้อง เดี๋ยวดูระยะสายก่อนเผื่อเราจะไปหาที่เก็บที่อื่นได้นะครับถ้าเราได้ช่วงที่เก็บสายได้ใกล้ขึ้นอ่ะเราก็จะได้เดินสายไปหน้ารถอ่ะสั้นลง น็อตนะแต่ตรงนี้สองตัวเป็นตัวยาวนะครับ ตรงนี้ตัวสั้นตรงนี้ตัวสั้นนะ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ เดินสายนะอย่างเมื่อกี้ที่เราดูนะครับเราจะเดินสายจากตรงเนี้ย เนี่ย แบตเตอรี่นี่ผมก็เดินสายเนี่ยจะเห็นจะเห็นท่ออยู่แล้วก็เดินเข้ามาอันนี้ง่ายนะครับมันโล่งข้างในมันโล่ง สายผมเดินขึ้นมาทางนี้ นี่ครับ เดินเข้ามาตรงนี้ตัวกล่องเนี่ยจะอยู่ข้างล่างสังเกตดีๆจะเห็นกล่องนะครับแต่มันมืด นะแล้วก็ ไฟติดตรงนี้ นะครับซ้ายขวา อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าเป็นไงนะ เออเพิ่มเติมนิดนึงมันจะมีสายสีฟ้ามานะครับผมเดินเข้ามานี่ สายสีฟ้าผมหุ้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 มเฟกมาแล้วแล้วก็มาเข้า หลังอันนี้อันนี้น่าจะเป็น ไอเหมือนกับไอที่จุดบุหรี่รถยนต์น่ะเนี่ย ผมเข้าข้างหลังนี่นะใช้กิ๊บหนีบ อ่ะเดี๋ยวเราลองดู ออนกุญแจครับ กุญแจเป็น keyless นะกุญแจต้องอยู่นี่นะเนี่ย นะนะเดี๋ยวผมสตาร์ทรถหน่อยดีกว่าเพราะว่าผมเปิดหลายทีแล้วเดี๋ยวแบตมันหมด โอเค ตัวสวิตช์เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ มันน่าจะเป็นเหมือนว่าเหมือนบลูทูธ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยตัวสวิตช์เนี่ยนะ ไม่ต้องเดินสายเลยเปิดได้เลยนะครับกด เห็นไหม พอกดพอกดปุ๊บไฟติดแล้ว กดอีกทีนึงเปลี่ยนสีเป็นสีขาวอีกทีนึงเป็นสองสีนะครับ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นไฟกระพริบ นะ เห็นไหม ถ้าเราต้องการให้มันตรงเราก็กดเหมือนเดิม ปิดยังไงปิดก็คือกดค้าง นะ กดทีนึงก็ติดเห็นไหมหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือดับกุญแจนะครับดับกุญแจไฟก็จะดับไปด้วยนะดูนะ ดับไหมเมื่อกี้ผมลองแล้วมันน่าจะดับด้วย รอแป๊บหนึ่งไฟมันยังคาอยู่